สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องคือเก่าครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับ ต้นนี้นะครับ ข้าวโพดที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นข้าวโพดพันธุ์แปซิฟิก 789 นะครับ ที่เพิ่นปลูกบ่คือหมู่ครับแปลงนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ฮองพื้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นการปลูกแบบที่ใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติ ก็คือปุ๋ยจากตอฟางข้าวนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ไถกลบตอฟางเลย แล้วก็ปั่น แล้วก็หยอดข้าวโพดปลูกเลยครับ ผ่านไป 1 เดือนครับ มาเบิ่งผลผลิตเพิ่นนะครับ คือของแม่ลาวคุยไปบ่ครับ งามของเพิ่นอีหลีครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ แค่เดือนเดียวครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็หดน้ำนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยเทื่อแรกนะครับ เพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ฮองพื้น แต่ว่าเพิ่นจะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อ่อยเอานะครับ มันเป็นลักษณะเฉพาะของแปลงนี้ เพิ่นเฮ็ดมาหลายปี เพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้ได้ผลผลิตดีนะครับ เพิ่นก็เลยเฮ็ดมานะครับ กำลังหดน้ำอยู่ครับช่วงนี้ นี่พาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ ถามว่าข้าวโพดงามบ่นะครับ ก็งามระดับหนึ่งครับ แต่ว่าบ่ค่อยเสมอกันปานใดนะครับ มีต้นสูงต้นเตี้ยนะครับ นี่แม่เพิ่นปลูกอยู่นี่ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ เต็มเลยครับ นี่กำลังหดน้ำอยู่นะครับ นะครับ พาพี่น้องเบิ่งต้นข้าวโพดนะครับ ถามว่าเกิดดีบ่นะครับ ก็เกิดประมาณ 80% ครับ มีบางต้นก็บ่เกิดนะครับ เพราะว่าเพิ่นหยอดเลยนะครับ ตัวนี้ ตอนเพิ่นหยอดใหม่ๆก็บ่ได้หดน้ำครับ หยอดถิ่มไว้เกือบเดือนหนึ่งครับ จึงหดน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้เร่งน้ำเร่งปุ๋ยนะครับ กำลังแหล่ขึ้นนะครับ เพิ่นก็หดน้ำแบบสปริงเกอร์ครับพี่น้อง ใส่สายสปริงเกอร์นะครับ คอยย้ายไปเรื่อยๆนะครับ มาโซนนี้อยากต้นเตี้ยแน่นะครับ บ่สูงคือฝั่งพุ้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดแบบลดต้นทุนนะครับ ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ลงทุนหลายนะครับ บ่ได้ใส่พวกขี้ไก่นะครับ แล้วก็บ่มีการเผาตอฟางนะครับ อันนี้ไถกลบนะครับ แล้วก็ปั่นเลยครับ ปั่นให้มันละเอียด ปั่นแล้วเพิ่นก็หยอดเลยครับ ข้าวโพดเพิ่นระยะก็สิประมาณ 80 นะครับพี่น้อง 80 เซนแต่ละแถวนะครับ หยอดเป็นแถวขวางงานนาไปนะครับ นี่กำลังหดน้ำอยู่พอดีนะครับ เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ถามเพิ่นนะครับ มื้อนี้ว่าสิมาสัมภาษณ์คุณแม่ คุณแม่ก็บ่อยู่ครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไกลๆ ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่นะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เพิ่นว่ามันจะเป็นการลดต้นทุนนะครับ เฮาบ่ได้เสียค่าปุ๋ย ค่าขี้ไก่หลายนะครับ เบิ่งสภาพตอเฟืองครับพี่น้อง ให้เบิ่งเลย คือตอเฟืองหลังจากเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ไถกลบเลยเด้ครับ กลบแล้วก็หยอดเลย พอเฮาให้น้ำให้ปุ๋ยมันตอนนี้ตอเฟืองมันก็เริ่มเน่านะครับ มันก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติเฮาอีกแบบหนึ่งนะครับ ถือว่าเฮ็ดแบบนี้ เรื่องโรคของข้าวโพดมีบ่นะครับ นี่พอมาในกลางแปลงจะเห็นร่องรอยนะครับ นี่ลักษณะของใบด่างนะครับ มีแน่นอนครับ แต่ว่าเฮาต้องฉีดฮอร์โมนป้องกันไว้นะครับ นี่เห็นเลยครับ บ่แม่นเกือบคู่แปลงนะครับ บ่ว่าจะเป็นข้าวโพดต้นใหญ่ต้นน้อยปลูกใหม่ๆ นี่ครับ มีคือกัน บ่แม่นบ่มีครับ นี่มาแถวนี้แฮงใบด่างหลายนะครับ แต่ว่าเฮาก็ฉีดป้องกันเอานะครับ การให้ปุ๋ยนะครับ เพิ่นก็หว่านเลยนะครับ ยังเห็นร่องรอยเม็ดปุ๋ยอยู่นะครับ หว่านไปนำเหง้ามันนะครับ หว่านกระจายไป แล้วก็ให้น้ำนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ นอกจากใบด่างแล้วก็ยังมีหนอนครับ นี่ครับ ถ้าเบิ่งข้างนอกพี่น้องอาจจะเห็นว่ามันงาม แต่ว่าถ้ามาเบิ่งข้างในมันก็จะเห็นร่องรอยพวกหนอนพวกหยัง ดังนั้นไผปลูกข้าวโพดต้องย่างเบิ่งแปลงข้าวโพดเจ้าของนะครับ เบิ่งทั่วๆ นะครับ ย่างเช้าย่างแลงนะครับ มันจะได้เห็นนะครับ พวกศัตรูพืช บ่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหนอนนะครับ เราต้องมาเบิ่งในแปลงเฮานะครับ แสดงว่าดินมันจะดีบ่ส่ำกันนะครับ ดินฝั่งพุ้นกับฝั่งพี้ ฝั่งพี้มันค่อนข้างจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเบิ่งจากใบข้าวโพดก็ได้ครับพี่น้อง เบิ่งที่มันแหลบ่ปือครับ เป็นหดน้ำนะครับ ตรงนี้ เพิ่นก็สิย้ายไปเรื่อยครับ ลักษณะการหดน้ำแบบสปริงเกอร์ มีเสานะครับ ปลูกไปนะครับ ให้เบิ่งไกลๆ เลยครับพี่น้อง จะได้เห็นนะครับว่าผลผลิตมันเป็นจั่งใดนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมมาถ่ายตอนผมปลูกใหม่ๆ รอบแรกนะครับ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็มาถ่ายอีกรอบหนึ่งนี่ ตอนที่มันได้อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มันจะสูงๆ ต่ำๆ นะครับ มันจะบ่ค่อยเสมอกันปานใดนะครับ บางต้นเป็นโรคก็มีคือกันนะครับ นี่สำหรับไผบ่อยากลงทุนหลายนะครับ ก็เฮ็ดแบบคือคุณแม่เพิ่นก็ได้นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้ว เพิ่นก็ได้ผลผลิตอยู่นะครับ ถือว่าบ่ขาดทุนนะครับ เพราะว่าเพิ่นใช้แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ เบิ่งฝั่งพี้ สิแลงามนะครับ โซนนี้แลงามแฮงนะครับ 1 เดือน แปซิฟิก 789 นะครับ ผลผลิตก็ถือว่าได้ส่ำนี้ก็โอเคอยู่ครับ เฮ็ดสองตายายเฒ่าๆ นะครับ 50-60 ปีนะครับ บ่ได้มีคนหนุ่มนะครับเฮ็ดซอยนะครับ เช้าแลงมากอะฮะ เอาแปลงข้าวโพดให้น้ำให้ปุ๋ยมันธรรมดานะครับ ข้าวโพดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ใครก็อยู่ซื่อๆ ครับ ตัวนี้เพิ่นก็ขายอยู่เบิดปีนะครับ ถ้าแม่อยู่นี่ ลาวก็มีเทิงแบบที่เพิ่นคูนดินไว้ก็ปลูกต้นนั้นกำลังออกฝักนะครับ ต้นนี้เพิ่นก็หลังเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ไถปลูกคู่ปีนะครับ ดังนั้นไผมีพื้นที่ก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งครับ เอาไปเลียนแบบเพิ่นก็ได้ นี่ครับ ส่วนพันธุ์ที่พี่น้องจะใช้ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ ว่าสิใช้พันธุ์ใด มันจะเหมาะกับพื้นที่เฮานะครับ ไปสอบถามเพื่อนบ้านข้างๆ นะครับ ในพื้นที่ใกล้ๆ เคียงว่าเพิ่นปลูกพันธุ์ใด ดินมันจะบ่แตกต่างกันปานใดนะครับ ถ้ามันพื้นที่ใกล้ๆ กันมันก็จะได้ฮู้ จะได้เปรียบเทียบว่าผลผลิตมันเป็นจั่งใดนะครับ คือดินตัวนี้มันเป็นดินทรายนะครับ แม่ลาวก็ใช้ตั้งแต่แปซิฟิก 789 นะครับ มาหลายปีแล้ว ตามที่เห็นนี่แหละพี่น้อง ถือว่างามอยู่ครับผม เอามาฝากพี่น้องครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าตอนมันเป็นฝัก สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกว่ามันฝักใหญ่ฝักตรงบ่นะ ปลูกแบบนี้นะครับ ใครจะเลียนเอาไปทดลองใช้ เอาไปปรับใช้ก็สิลอง จะได้ฮู้ว่าผลผลิตมันเป็นจั่งใดนะครับ มันสิคุ้มค่าบ่กับการลงทุนนะครับผม เดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ